มาสวัสดีครับ พอดีแวะไปเซเว่น ก็ไปได้ ละนี่ครับ นี่ แบตมันหมดครับ จะไม่เปลี่ยนใส่แบต รีโมท รถยนต์นะครับ ทุกรุ่นนะครับเป็นได้หมดนะ อย่าไปเสียค่า ให้เขาเปลี่ยนให้ตาม ร้านเขาชาร์จเราแพงมากเลยบอกให้อันนี้แค่55 บาทเองไปซื้อที่เซเว่นแกะ ออกครับไงแกะออกง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นกุญแจตัวหลักครับส่วนไอ้สำรองไม่มีบาร์โค้ดตรงนี้นะ ต้องให้มันตรง ไอ้ตัวนี้มันจะมี serial number ไอ้ แบตติดอยู่ตรงเนี้ย แกะออกมาได้แล้วครับนี่ เข้าไปเลย เรียบร้อยแกะแล้วโอเค แล้วก็ กดเข้าไปเรียบร้อยครับ โอเค โอเค ดูจะมีไฟไหม เนี่ย โอเคขอบคุณครับที่ติดตามครับผม